วิธีเจริญจิตภาวนา วิธีเจริญจิตภาวนา ตามแนวการสอนของหลวงปู่ดูลย์ อตุโล 1. เริ่มต้นอิริยาบถที่สบาย ยืน เดิน นั่งนอนได้ตามสะดวก ทำความรู้ตัวเต็มที่ และรู้อยู่กับที่ โดยไม่ต้องรู้อะไร คือรู้ตัวอย่างเดียว รักษาจิตเช่นนี้ไว้เรื่อยๆ ให้รู้อยู่เฉยๆ ไม่ต้องไปจำแนกแยกแยะ อย่าบังคับ อย่าพยายาม อย่าปล่อยล่องลอยตามยถากรรม เมื่อรักษาได้สักครู่ จิตจะคิดกระแสไปในอารมณ์ต่างๆ โดยไม่มีทางรู้ทันก่อนเป็นธรรมดา สำหรับผู้ฝึกใหม่ ต่อเมื่อจิตแล่นไปคิดไปในอารมณ์นั้นๆจนอิ่มตัว ก็จะรู้สึกตัวขึ้นมาเอง เมื่อรู้สึกตัว ให้พิจารณาเปรียบเทียบ ภาวะของตนเองระหว่างที่มีความรู้อยู่กับที่ และระหว่างที่จิตคิดไปในอารมณ์ว่ามีความแตกต่างกันอย่างไร เพื่อเป็นอุบายสอนจิตให้จดจำ จากนั้น ค่อยๆรักษาจิตให้อยู่ในสภาวะรู้ อยู่กับที่ต่อไป ครั้นพลังเผลอรักษาไม่ดีพอ จิตก็จะแล่นไปเสวยอารมณ์ข้างนอกอีก จนอิ่มแล้วก็จะกลับรู้ตัว รู้ตัวแล้วก็พิจารณาและรักษาจิตต่อไป ด้วยอุบายอย่างนี้ไม่นานนักก็จะสามารถควบคุมจิตได้ และบรรลุสมาธิในที่สุด และจะเป็นผู้ฉลาด ในพฤติแห่งจิต โดยไม่ต้องไปปรึกษาหารือใคร ข้อห้ามในเวลาจิตฟุ้งเต็มที่อย่าทำ เพราะไม่มีประโยชน์ และยังทำให้บั่นทอนพลังความเพียร ไม่มีกำลังใจในการเจริญสติครั้งต่อๆไป ในกรณีที่ไม่สามารถทำเช่นนี้ได้ ให้ลองนึกคำว่าพุทโธ หรือคำอะไรก็ได้ ที่ไม่เป็นเหตุเย้ายวน หรือเป็นเหตุขัดเคืองใจ นึกไปเรื่อยๆ แล้วสังเกตดูว่า คำที่นึกนั้นชัดที่สุดที่ตรงไหน ที่ตรงนั้นแหละคือฐานแห่งจิต พึงสังเกตว่าฐานนี้ไม่อยู่คงที่ตลอดกาล บางวันอยู่ที่หนึ่ง บางวันอยู่อีกที่หนึ่ง ฐานแห่งจิต ที่คำนึงพุทโธปรากฏชัดที่สุดนี้ ย่อมไม่อยู่ภายนอกกายแน่นอน ต้องอยู่กายในแน่ แต่เมื่อพิจารณาดูให้ดีแล้ว จะเห็นว่าฐานนี้ จะว่าอยู่ส่วนไหนของร่างกายก็ไม่ถูก ดังนั้น จะว่าอยู่ภายนอกก็ไม่ใช่ จะว่าอยู่ภายในก็ไม่เชิง เมื่อเป็นเช่นนี้ แสดงว่าได้กำหนดถูกฐานแห่งจิตแล้ว เมื่อกำหนดถูกและพุทโธปรากฏในมโนนึกชัดเจนดี ก็ให้กำหนดนึกไปเรื่อย อย่าให้ขาดสายได้ ถ้าขาดสายเมื่อใดจิตก็จะแล่นสู่อารมณ์ทันที เมื่อเสวยอารมณ์อิ่มแล้ว จึงจะรู้สึกตัวเองค่อยๆนึกพุทโธต่อไป ด้วยอุบายวิธีในทำนองเดียวกับ ที่กล่าวไว้ในเบื้องต้น ในที่สุดก็จะค่อยๆควบคุมจิตให้อยู่ในอำนาจได้เอง ข้อควรจำในการกำหนดจิตนั้น ต้องมีเจตจำนงแน่วแน่ในอันที่จะเจริญจิตให้อยู่ในสภาวะที่ต้องการ เจตจำนงนี้คือตัวศีล การบริกรรมพุทโธเปล่าๆโดยไร้เจตจำนงไม่เกิดประโยชน์อะไรเลย กลับเป็นเครื่องบั่นทอนความเพียร ทำลายกำลังใจในการเจริญจิตในคราวต่อๆไป แต่ถ้าเจตจำนงมั่นคง การเจริญจิตจะปรากฏผลทุกครั้งไม่มากก็น้อยอย่างแน่นอน ดังนั้น ในการนึกพุทโธ การเพ่งสอดส่องถึงความชัดเจนและความไม่ขาดสายของพุทโธ จะต้องเป็นไปด้วยความไม่ลดละ เจตจำนงที่มีอยู่อย่างไม่ลดละนี้ หลวงปู่เคยเปรียบไว้ว่า มีลักษณะการประหนึ่งบุรุษหนึ่งจดจ้องสายตาอยู่ที่คมดาบที่ข้าศึก เงื้อขึ้นสุดแขนพร้อมที่จะฟันลงมา บุรุษผู้นั้นจดจ้องคอยทีอยู่ว่า ถ้าคมดาบนั้นฟาดฟันลงมาตนจะหลบหนีประการใด จึงจะพ้นอันตราย เจตจำนงต้องแน่วแน่เห็นปานนี้ จึงจะยังสมาธิให้บังเกิดได้ ไม่เช่นนั้นอย่าทำให้เสียเวลาและบั่นทอนความศรัทธาตนเองเลย เมื่อจิตค่อยๆหยั่งลงสู่ความสงบทีละน้อยทีละน้อย อาการที่จิตแล่นสู่อารมณ์ภายนอกก็ค่อยๆลดความรุนแรงลง ถึงไปก็ไปประเดี๋ยวประดาว ก็รู้สึกตัวได้เร็ว ถึงตอนนี้คำบริกรรมพุทโธก็จะขาดไปเองเพราะคำบริกรรมนั้นเป็นอารมณ์หยาบ เมื่อจิตล่วงพ้นอารมณ์หยาบและคำบริกรรมขาดไป ไม่ต้องย้อนถอยมาบริกรรมอีกเพียงรักษาจิตไว้ในฐานที่กำหนดเดิมต่อไปเรื่อยๆและสังเกตดูความรู้สึกและพฤติแห่งจิตในฐานนั้นๆ บริกรรมเพื่อรวมจิตให้เป็นหนึ่งสังเกตดูว่าใครเป็นผู้บริกรรมพุทโธ 2. ดูจิตเมื่ออารมณ์สงบแล้ว ให้สติจดจ่ออยู่ที่ฐานเดิมเช่นนั้น เมื่อมีอารมณ์อะไรเกิดขึ้น ก็ให้ละอารมณ์นั้นทิ้งไป มาดูที่จิตต่อไป ไม่ต้องกังวลใจพยายามประคับประคองรักษาจิต ให้อยู่ในฐานที่ตั้งเสมอๆสติคอยกำหนดควบคุมอยู่อย่างเงียบๆไม่ต้องวิจารณ์กิริยาจิตใดๆที่เกิดขึ้น เพียงกำหนดรู้ ละไปเท่านั้น เป็นเช่นนี้ไปเรื่อยๆก็จะค่อยๆเข้าใจ กิริยาหรือพฤติแห่งจิตได้เอง ทำความเข้าใจในอารมณ์และความนึกคิด สังเกตอารมณ์ทั้งสามคือราคะโทสะโมหะ 3. อย่าส่งจิตออกนอก กำหนดรู้อยู่ในอารมณ์เดียวเท่านั้น อย่าให้ซัดส่ายไปในอารมณ์ภายนอก เมื่อจิตเผลอคิดไป ก็ให้ตั้งสติระลึกถึงฐานกำหนดเดิมรักษาสัมปชัญญะให้อยู่สมบูรณ์เสมอ รูปนิมิตให้ยกไว้ส่วนนามนิมิตทั้งหลายอย่าได้ใส่ใจกับมัน ระวังจิตไม่ให้คิดเรื่องภายนอกสังเกตการหวั่นไหวของจิตตามอารมณ์ที่รับมาทางอายตนะหก 4. จงทำญาณให้เห็นจิตเหมือนดั่งตาเห็นรูป เมื่อเราสังเกตกริยาจิตไปเรื่อยๆจนเข้าถึงเหตุปัจจัยของอารมณ์นึกคิดต่างๆได้แล้ว จิตก็จะค่อยๆรู้เท่าทันการเกิดของอารมณ์ต่างๆอารมณ์ความนึกคิดต่างๆก็จะค่อยๆดับไปเรื่อยๆจนจิตว่างจากอารมณ์ แล้วจิตก็จะเป็นอิสระ อยู่ต่างหากจากเวทนาของรูปกาย อยู่ที่ฐานกำหนดเดิมนั่นเอง การเห็นนี้เป็นการเห็นด้วยปัญญาจักขุ คิดเท่าไหร่ก็ไม่รู้ ต่อเมื่อหยุดคิดจึงรู้ แต่ต้องอาศัยการคิด 5. แยกรูปถอด ด้วยวิชามรรคจิต เมื่อสามารถเข้าใจได้ว่าจิตกับกายอยู่คนละส่วนได้แล้ว ให้ดูที่จิตต่อไปว่า ยังมีอะไรหลงเหลืออยู่ที่ฐานกำหนดจิตอีกหรือไม่ พยายามให้สติสังเกตดูที่จิต ทำความสงบอยู่ที่จิตไปเรื่อยๆจนสามารถเข้าใจพฤติของจิตได้ อย่างละเอียดละออตามขั้นตอน เข้าใจในความเป็นเหตุเป็นผลกันว่า เกิดจากความคิดมันออกไปจากจิตนี่เอง ไปหาปรุงแต่งหาก่อหาเกิดไม่มีที่สิ้นสุด มันเป็นมายาหลอกลวงให้คนหลง แล้วจิตก็เพิกถอนสิ่งที่มีอยู่ในจิตไปเรื่อยๆจนหมด หมายถึงเจริญจิตจนสามารถเพิกรูป ปรมาณูวิญญาณที่เล็กที่สุดภายในจิตได้ คำว่าแยกถอด รูป นั้นหมายความถึงแยกรูปวิญญาณนั่นเอง 6. เหตุต้องละผลต้องละ เมื่อเจริญจิตจนปราศจากความคิดปรุงแต่งได้แล้ว ก็ไม่ต้องอิงอาศัยกับกฎเกณฑ์แห่งความเป็นเหตุเป็นผลใดๆทั้งสิ้น จิตก็อยู่เหนือภาวะ ความนึกคิดต่างๆอยู่เป็นอิสระปราศจากสิ่งใดๆครอบงำอำพรางทั้งสิ้น เรียกว่า สมุจเฉทธรรมทั้งปวง 7. ใช้หนี้ ก็หมดพ้นเหตุเกิด เมื่อเพิกรูปปรมาณูที่เล็กที่สุดเสียได้ กรรมชั่วที่ประทับบรรจุ บันทึกถ่ายภาพติดอยู่กับรูปปรมาณูนั้นก็หมดโอกาสที่จะให้ผลต่อไปในเบื้องหน้า การเพิ่มหนี้ก็เป็นอันสะดุดหยุดลง เหตุปัจจัยภายนอกในที่มากระทบ ก็เป็นสักแต่ว่ามากระทบไม่มีผลสืบเนื่องต่อไป หนี้กรรมชั่วที่ได้ทำไว้แต่ชาติแรกก็เป็นอันได้รับการชดใช้หมดสิ้นหมดเรื่องหมดราวหมดพันธะผูกพันที่จะต้องมาเกิดมาใช้หนี้กรรมกันอีกเพราะกรรมชั่วอันเป็นเหตุให้ต้องเกิดอีกไม่อาจให้ผลต่อไปได้เรียกว่าพ้นเหตุเกิด 8. ผู้ที่ตรัสรู้แล้ว เขาไม่พูดหรอกว่าเขารู้อะไร เมื่อธรรมทั้งหลายได้ถูกถ่ายทอดไปแล้ว สิ่งที่เรียกว่าธรรมจะเป็นธรรมไปได้อย่างไร สิ่งที่ว่าไม่มีธรรมนั่นแหละเป็นธรรม ของมันในตัว เมื่อจิตว่างจากพฤติต่างๆแล้ว จิต ก็จะถึงความว่างที่แท้จริง ไม่มีอะไรให้สังเกตได้อีก ต่อไป จึงทราบได้ว่าที่แท้จริงแล้วจิตนั้นไม่มีรูปร่างมันรวมอยู่ในความว่างในความว่างนั้นไม่มีขอบเขต ไม่มีปริมาณ ซาบซึมอยู่ในทุกๆสิ่งและจิตกับผู้รู้เป็นสิ่งเดียวกัน เมื่อจิตกับผู้รู้เป็นสิ่งเดียวกัน และความเป็นว่าง ก็ย่อมไม่มีอะไรที่จะให้อะไรหรือให้ใครรู้ถึง ไม่มีความเป็นอะไรจากผู้รู้สภาวะของอะไร ไม่มีสภาวะของใครจะไปรู้ความมีความเป็นของอะไร เมื่อเจริญสติ จนเข้าถึงสภาวะเดิม ของมันได้ดังนี้แล้ว จิตจะเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้ง จิตก็จะอยู่เหนือสภาวะสมมุติบัญญัติทั้งปวง เหนือความมีความเป็นทั้งปวง มันอยู่เหนือคำพูด และพ้นไปจากคำกล่าวอ้างใดๆทั้งสิ้น เป็นธรรมชาติอันบริสุทธิ์และสว่าง รวมกันเข้ากับความว่างอันบริสุทธิ์ของความสว่าง เข้าเป็นหนึ่งเรียกว่านิพพาน โดยปกติคำสอนธรรมะของหลวงปู่ดูลย์ อตุโลนั้นเป็นแบบปริศนาธรรม มิใช่การบรรยายธรรม ฉะนั้นคำสอนของท่านจึงสั้น จำกัดความหมายของธรรม เพื่อไม่ให้เฝือหรือฟุ่มเฟือยมากนัก เพราะจะทำให้สับสน เมื่อผู้ใดเป็นผู้ปฏิบัติธรรม เขาย่อมเข้าใจได้เอง ว่ากริยาอาการของจิตที่เกิดขึ้นนั้น มีมากมายหลายอย่าง ยากที่จะอธิบายให้ได้หมด ด้วยเหตุนั้น หลวงปู่ท่านจึงใช้คำว่าพฤติของจิต แทนกริยาทั้งหลายเหล่านั้น คำว่าดูจิต อย่าส่งจิตออกนอก ทำญาณให้เห็นจิต ย่อมมีความหมายครอบคลุมไปทั้งหมดตลอดองค์ภาวนา แต่เพื่ออธิบายให้เป็นขั้นตอนจึงจัดเรียงให้ดูง่ายเท่านั้น หาได้จัดเรียงตามลำดับกระแสการเจริญจิตอย่างใดไม่ ท่านผู้มีจิตศรัทธาในทางปฏิบัติ เมื่อเจริญจิตภาวนาตามคำสอนแล้ว ตามธรรมดาการปฏิบัติในแนวนี้ ผู้ปฏิบัติจะค่อยๆมีความรู้ความเข้าใจด้วยตนเองเป็นลำดับลำดับไป เพราะมีการใส่ใจสังเกตกำหนดรู้พฤติแห่งจิตอยู่ตลอดเวลา แต่ถ้าหากเกิดปัญหาในระหว่างปฏิบัติ ควรรีบเข้าหาครูบาอาจารย์ฝ่ายวิปัสสนาธุระโดยเร็ว หากประมาทแล้วอาจผิดพลาดเป็นปัญหาตามมาภายหลัง เพราะคำว่า มรรคปฏิปทานั้น จะต้องอยู่ในมรรคจิตเท่านั้น มิใช่มรรคภายนอกต่างๆนานาเลย การเจริญจิตเข้าสู่ที่สุดแห่งทุกข์นั้น จะต้องถึงพร้อมด้วยวิสุทธิศีล วิสุทธิธรรม พร้อมทั้งสามทวาร คือกาย วาจา ใจ จึงจะยังกิจให้ลุล่วงถึงที่สุดแห่งทุกข์ได้